ลุงเกษตรพาเฮ็ด ลุงเกษตรพาทำนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งกล้วยนะครับ เรื่องกล้วยกล้วยเพิ่นว่าปะนะ <laughs> นะครับ กล้วยพวกนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ พี่น้อง เป็นกล้วยน้ำว้า ซึ่งลุงเกษตรก็ปลูกไว้อยู่หลังบ้านนะครับ ปลูก ซึ่งเนื้อที่ก็ประมาณ 50 ตารางวา 60 ตารางวานี่ครับ ลุงเกษตรก็จะดัดแปลงเป็นสวนเล็กๆน้อยๆ ปลูกนั่นปลูกนี่เพื่อไว้ได้กินนะครับ มีต้นหมากเขียบนะครับ หมากเขียบหรือหมากน้อยนาเฮาจังซี่ล่ะครับ พวกนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับ ซึ่งปลูกมาได้ก็ประมาณ 11 12 เดือน คือประมาณปีนี่ครับ บางต้นบางกอเพิ่นก็ 7-8 เดือนนี่ครับ ต้นนี้ขยายเพิ่งได้ 5 เดือน 6 เดือนนะครับพี่น้อง พู้นที่มองไกลๆนั่นก็อีกกอหนึ่งนะครับ อีกกอหนึ่งเดี๋ยวผมสิซูมให้พี่น้องเบิ่งครับ กอนั้นก็งาม กำลังออกเครือคือกันนะครับ ต้นก็ประมาณ 8 เดือนนะครับ พี่น้อง ครับ สะออนบ่ครับพี่น้อง ปลีกล้วยเพิ่น โอ้ย ปลีแบบใหญ่เด้อครับพี่น้อง ปลีแบบใหญ่นะครับ หลายๆคนก็อาจจะถามว่ากล้วยหยังลุงเกษตรสมาใหญ่แท้ ต้นก็ใหญ่ ต้นเพิ่นก็บ่สูงนะครับ พี่น้อง ต้นเพิ่นก็บ่สูงครับ สูงก็ประมาณ 2 เมตรนี่แหละครับ ได้สูงสุด 2 เมตรนี่แหละครับ ต้นเพิ่นจะบ่สูงครับ เป็นกล้วยน้ำว้าเตี้ยนะครับ ความสูงของเพิ่นจะบ่เกินนี่นะครับ บ่เกินประมาณ 2 เมตรนะครับ งามก็ 2 เมตร ถ้าบ่งามก็ประมาณเมตร 50 60 นะครับ แล้วแต่ดิน แล้วแต่การบำรุงรักษาต้นเพิ่นจะงามหรือบ่งามนะครับ เพิ่นก็จะอยู่กับการที่เฮาบำรุงรักษาเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้อง ซึ่งชุดนี้เป็นชุด 2 แล้วเด้อครับพี่น้อง เป็นชุด 2 แล้วนะครับ ปีนี้กำลังออก ปีนี้ก็ใหญ่คือกันนะครับ แบบใหญ่ ก็จะประมาณ 10 หวี 11 หวีนี่แหละครับ รุ่น 2 เพิ่น รุ่นแรกประมาณ 14 15 หวีนะครับ ตัวนี้ก็รุ่น 2 คือกัน ต้นนี้ก็รุ่น 2 นะครับ เป็นรุ่น 2 แล้วนะครับ รุ่น 2 ก็คือ เป็นต้นที่ 2 หลังจากที่เราปลูกกับต้นแรก ต้น 2 นี่ต้น 3 นี่ครับ ครับ บนตัวนี้มีจักหวีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 นะครับ ตัวนี้ก็มี 11 หวีนะครับเนาะ มาชมกอนี่ครับ กอนี่ก็งามครับ ประมาณสี่หน่อนะครับ แต่ละกอเขาจะบ่ให้เหลือหลายหน่อนะครับ เพราะว่าลำต้นเพิ่นจะบ่ใหญ่ เพิ่นสิแย่งอาหารกันนะครับ เขาก็ขุดแยกเพิ่นออกไปปลูก แยกออกไปนำนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ก็งาม ตัวนี้ก็เพิ่งออกคือกันนะครับ เขาก็ใส่พื้นที่นะครับ พื้นที่ที่เขามีปลูกเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าใครอยากปลูกนะครับ ผมก็ใส่พื้นที่บ่หลายนะครับ เขาก็คอยขยายคอยปลูกออกไปนำนะครับ หน่อเพิ่นแตกขึ้นมา เขาก็ขุดขยายออกไปนะครับ สายพันธุ์นี้เพิ่นจะบ่สูง ลำต้นเพิ่นจะอวบใหญ่นะครับ นี่ต้นนี้เพิ่งตัดออกไปนะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ต้นนี้ 17 18 หวีนะครับ ต้นนี้ลำต้นเพิ่นใหญ่นะครับ เพราะว่าอยู่นี่มันงามนะครับ มันจะได้ ได้ฝุ่นได้ปุ๋ยจากที่นานำบ่จักนะครับ มันจะอยู่รอบแปลงนา ก็เลยเฮ็ดให้ลำต้นเพิ่นใหญ่นะครับ ต้นนี้เป็นรุ่น 2 แล้วครับ นี่รุ่นแรกนี่ตัดออกไป นี่รุ่น 2 นี่รุ่น 3 ขนาดรุ่น 3 ยังกอใหญ่ ออกบ่ทันสุดอยู่ครับ หรือสุดแล้ว สุดแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 จะได้ 12 หวีนะครับ นี่ลำต้นนี่รุ่น 3 ลำต้นอวบใหญ่งามนะครับ ลำต้นเพิ่นนะครับ ใครมีพื้นที่ก็ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ก็ได้ ต้นกล้วยเฮาก็ปลูกสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง บ่ว่าจะเป็นใบเพิ่น ปีเพิ่นนะครับ ปีเฮาก็สามารถใช้ประกอบอาหารได้นะครับ ใบก็สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ใครมีพื้นที่ก็ลองๆ ปลูกไว้นะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้ว่าปลูกจั่งใด ระยะความห่างจั่งใดนะครับ เดี๋ยวลุงก็จะตอบคอมเมนต์ให้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์นะครับ ให้กำลังใจลุงเกษตร เพื่อจะได้ชมคลิป เบิ่งคลิปของลุงนะครับ จะเฮ็ดเกี่ยวกับเป็นการเกษตร ปลูกนั่นปลูกนี่นะครับ ให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมรับเบิ่ง ก็จะพยายามสร้างสรรค์เฮ็ดคลิปดีๆ เกี่ยวกับการเกษตรมาให้พี่น้องรับชมรับเบิ่งเรื่อยๆ ตลอดไปนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ กดซับสไครบ์ให้ลุงนำแน่นะครับ